คุณผู้ฟังคะนอกจากเรื่องการดูแลความปลอดภัยทั้งการใช้รถใช้ถนนและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญในขณะนี้คือการปฏิบัติการค้นหากำลังพลของกองทัพเรือที่ยังคงสูญหายอยู่อีกห้ารายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยสละเรือใหญ่แล้วก็อับปางลงกลางทะเลตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดธันวาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งมาถึงวันนี้ค่ะภารกิจการค้นหายังคงดำเนินต่อไปด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเมื่อวานนี้ค่ะพลเรือเอกชลธิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการทหารเรือได้นำคณะเดินทางมาขอบคุณจังหวัดชุมพรที่ให้ความช่วยเหลือค้นหาลูกเรือที่สูญหายพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยมีนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชุมพรและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆค่ะทีมกู้ภัยทางน้ำรวมไปถึงเครือข่ายชาวประมงในพื้นที่ให้การต้อนรับนะคะโดยพลเรือเอกชลธิศนะคะได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายจากทุกฝ่ายค่ะที่ให้การช่วยเหลือในการค้นหาลูกเรือครั้งนี้นะคะอย่างเต็มกำลังพร้อมทั้งยืนยันค่ะว่ากองทัพเรือจะไม่หยุดทำการค้นหาผู้ที่ยังสูญหายอีกห้านายอย่างแน่นอน
ในส่วนของกองทัพเรือแล้วเราก็ยังคงดำรงความพยายามในการค้นหาต่อไปนะครับเออท่านอาจจะอ่านข่าวช่องนู้นช่องนี้ทางโซเชียลบ้างนะครับเออก็ เข้าใจได้ครับแต่เราขออนุญาตว่าชี้แจงด้วยข้อเท็จจริงว่าเรายังคงดำรงความพยายามต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
สำหรับภารกิจในการค้นหาผู้ประสบภัยหรือว่าผู้สูญหายในวันนี้นะคะการค้นหาบนผิวน้ำก็จะมีการปูพรมค้นหาครอบคลุมในทุกพื้นที่รวมไปถึงการค้นหาใต้น้ำแล้วก็ตามแนวชายฝั่งด้วยค่ะซึ่งได้มีการแบ่งกำลังออกเป็นชุดค้นหาใต้น้ำชุดค้นหาผิวน้ำและชุดค้นหาบนเกาะนะคะเพื่อดำเนินการค้นหาตามเกาะแก่งต่างๆทั้งทีมค้นหาในพื้นที่จังหวัดชุมพรเองและชุดปฏิบัติการจากกองทัพเรือค่ะหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทะเลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือว่าหน่วยซิลก็ยังคงเดินหน้าค้นหาอย่างเข้มข้นค่ะและนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะช่วงนี้กลับไปพบกับผู้ดำเนินรายการค่ะ